ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านพ้นกันมาครึ่งปีแล้วค่ะ หลายคนเลยรีวิวชีวิตด้วยคำสั้นๆ ตั้งแต่ว่างงานยับเยิน ไปจนถึงชีวิตวุ่นวายมากเพราะโควิด เราจะมารีวิวกันค่ะว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านไปครึ่งปีแล้วเป็นยังไง ครึ่งปีแรกนี้ค่ะ ถ้ามองกันแล้วเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกดูเหมือนถูกแช่แข็งกันไปเยอะ เพราะว่ามีทั้งมาตรการการปิดเมือง ปิดประเทศ รวมถึงปิดน่านฟ้าด้วย ขณะเดียวกันหลายธุรกิจก็ยังถูกสั่งห้ามทำธุรกิจกันไป พอกิจกรรมทางเศรษฐกิจหดหายไปหมด ถ้าดูในภาพใหญ่ค่ะ การส่งออกรวมถึงการท่องเที่ยวของไทยหดไปจนน่าใจหาย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการส่งออกนะคะ ถ้าไม่รวมทองคำแล้วเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาติดลบไปถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ติดลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เดือนเมษายนตั้งแต่ปิดประเทศไป ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับค่ะว่าเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะถดถอยเรียบร้อยแล้ว โดยไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ GDP ไทยติดลบไปที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดกันว่าไตรมาสสองที่จะถึงเนี่ยก็เรียกว่าแย่ที่สุดในรอบปี และถ้าไปดูภาพทั้งปี หกสาม GDP ไทยก็จะติดลบมากกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ด้วยซ้ำดังนั้นมีเรื่องที่เราต้องจับตามองกันค่ะ อย่างแรกคือคนตกงาน สอง ค่ะหนี้เสีย และ สาม เงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านที่ภาครัฐจะใช้ในปีนี้เป็นอย่างไร ตั้งแต่ต้นปีค่ะ โควิด สิบเก้า รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ทางสภาพัฒน์นะคะ คาดการณ์ว่าจะมีคนตกงานภายในปีนี้ถึง แปดจุดสี่ ล้านคนล่าสุด World Bank ก็เพิ่งออกมาบอกว่าปีนี้คนไทยอ่ะน่าจะตกงานถึง แปดจุดสาม ล้านคน เรียกว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียว โดยธุรกิจที่เสี่ยงจะว่างงานกันมากที่สุดก็ไม่พ้นภาคการท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรม รวมถึงภาคบริการ แต่ที่น่าสนใจค่ะ ตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาติบอกว่าอัตราการว่างงานของไทยเดือนมีนาคมนะคะ อยู่แค่ราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งมันไม่ได้ต่างกับเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งอัตราการว่างงานอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าเราไปดูผลโพลนะคะของศูนย์วิจัยกสิกรไทย ปรากฏว่าในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอัตราการว่างงานในกรุงเทพและปริมณฑลสูงถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันเลยไปสอดคล้องกับความเห็นของนักวิเคราะห์หลายๆคนค่ะที่มองว่าอัตราการว่างงานของไทยเนี่ยไม่ได้แสดงความเป็นจริงเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้ระบบการสำรวจ สำรวจที่ว่าก็คือทางรัฐค่ะจะส่งคนลงไปสอบถามประชาชนว่าตอนนี้มีงานทำหรือเปล่าถ้าประชาชนคนนั้นตอบว่าตอนนี้ตกงานจากโรงงานนะ แต่ว่ากลับบ้านไปทำเกษตรอยู่ ก็ถือว่ามีงานทำ ดังนั้นค่ะหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็เลยต้องไปดูตัวเลขที่เกี่ยวกับการจ้างงานตัวอื่นแทน ยกตัวอย่างค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยดูเรื่องตลาดแรงงาน ผ่านตัวเลขผู้ขอรับสิทธิ์การว่างงานและผู้ถูกเลิกจ้างต่อผู้ประกันตน รวมไปถึงการดูตัวเลขอย่างดัชนีชั่วโมงการทำงานที่หายไปนะคะจากการปิดชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า ซึ่งปีนี้จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นยังมีเรื่องภัยแล้งด้วยทางสภาพัฒน์ค่ะบอกว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นในปีนี้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรถึงหกล้านคนมันเลยพ่วงสู่ปัญหาต่อไปที่ว่าถ้าไม่มีรายได้แล้วเขาจะจ่ายหนี้จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆได้อย่างไร ซึ่งถ้าพูดกันเรื่องหนี้แล้วค่ะหนี้ในไทยมีหลายแบบตั้งแต่หนี้ที่เพื่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันรวมไปถึงหนี้ก้อนใหญ่ๆนะคะอย่างหนี้บ้านหรือว่ารถดังนั้นพอคนไม่มีรายได้จะมีเงินที่ไหนไปจ่ายชำระหนี้คืนมันก็เลยไปส่งผลกระทบต่อคุณภาพหนี้ของสถาบันการเงินหลายฝ่ายเลยมองว่าหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล ของปีนี้จะเพิ่มสูงขึ้นกว่าหลายปีที่ผ่านมาด้านศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะมองว่า เอ็น พี แอล ไตรมาสสองปี หกสาม นี้จะอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ ที เอ็ม บี Analytics คาดว่าหนี้เสียนะคะจะเพิ่มขึ้นไม่เกิน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนี้เสียอยู่ที่ สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แบงก์ชาติก็เลยออกมาตรการเพื่อมาช่วยเหลือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นการพักต้นพักดอกการปรับลดโครงสร้างหนี้ลดเพดานดอกเบี้ยแม้ว่าจะกระทบรายได้ของธนาคารนะคะแต่แบงก์ชาติก็ยังมีมาตรการออกมาช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เฟสหนึ่งค่ะที่เพิ่งสิ้นสุดไปในเดือนมิถุนายนก็มีมาตรการเฟสสองออกมาช่วยเหลือแล้วโดยจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนี้แต่ถ้าถามว่าหนี้เสียของไทยปี หกสาม นี้จะเป็นยังไงยังไม่มีใครตอบได้ค่ะเพราะว่าทั้งนักวิเคราะห์แล้วก็แบงก์ชาตินะคะอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ในไตรมาสสามซึ่งสิ้นสุดมาตรการช่วยเหลือทั้งฝั่ง เอส เอ็ม อี แล้วก็รายย่อยว่าภาพรวมจะเป็นอย่างไรถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะไม่ต้องออกมาตรการระยะที่สามออกมาหรือถ้าสถานการณ์แย่ลงก็จะมีมาตรการช่วยเหลือระยะสามออกมานั่นเอง แต่ถ้าพูดเรื่องหนี้เสียไม่พูดถึงหนี้ครัวเรือนก็คงไม่ได้ค่ะไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้หนี้ครัวเรือนของไทยกลับมาแตะระดับ แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วซึ่งถือว่าเพิ่มสูงขึ้นในรอบ สี่ ปีจากก่อนหน้านี้ที่อยู่ในช่วงไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาเหตุหนึ่งค่ะก็เพราะว่ายอดหนี้คงค้างเนี่ยมันยังเยอะใกล้เคียงเดิมแต่ว่าพอ GDP ของไทยนะคะหดตัวลงก็เลยทำให้ตัวหารน้อยลงอัตราหนี้ครัวเรือนก็เลยเพิ่มขึ้นไปด้วย
เรื่องนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าหนี้ครัวเรือนของไทยค่ะมีแนวโน้มขยับขึ้นมาอยู่ที่กรอบ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ GDP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แน่นอนว่าเกิดจากเศรษฐกิจไทยเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้ว
ส่วนนักวิเคราะห์ค่ายอื่นค่ะก็คาดว่าหนี้ครัวเรือนนะคะจะไม่เกิน แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนว่าอัตราหนี้ครัวเรือนระดับสูงแบบนี้จะไม่หายไปง่ายๆและจะอยู่กับเราไปอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี จากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้เองค่ะทำให้รัฐบาลออกพรกเงินกู้กว่า สาม ฉบับนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาท ซึ่งจะเอามาช่วยเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูภาคเศรษฐกิจ โดยในวงเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทนี้ค่ะแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท เอามาเพื่อเยียวยาประชาชนค่ะ ส่วนที่สองคือเอาไปใช้สำหรับสาธารณสุขราว สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท และส่วนสุดท้ายที่ทุกคนกำลังจับตามองกันอยู่ ก็คือเงินกู้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม สี่แสนล้านบาท หลิวสอบถามไปที่คุณลวรณแสงสนิทค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังว่า ในวงเงินเยียวยาประชาชนกว่า ห้าแสนล้านบาทนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้คาดว่าจะเบิกจ่ายโครงการที่อนุมัติออกไปแล้วทั้งหมดราวๆ สามแสนล้านบาท ซึ่งก็รวมไปถึงโครงการการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท โครงการช่วยเหลือเกษตรกร กลุ่มเปราะบาง รวมไปถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก หนึ่งจุดสี่ ล้านคนส่วนที่เหลือ ดังนั้นจะเห็นว่ามีวงเงินกู้เหลืออยู่ราว สองแสน กว่าล้านบาทค่ะ ส่วนนี้จะเป็นกระสุนสำรองนะคะ ถ้าหากเศรษฐกิจไทยเจอผลกระทบหนักกว่านี้ คลังก็สามารถเอาเงินออกมาแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้ทันเวลามากขึ้น โดยถ้าไปดูวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนที่ฝั่งสาธารณสุขนะคะ ยื่นเรื่องทำโครงการขึ้นไป ส่วนวงเงิน สี่แสนล้านที่กำลังเป็นที่จับตามองกันตอนนี้ ลองมาฟังชื่อโครงการที่ผ่านการวิเคราะห์รอบแรกกันไปค่ะ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบและพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วงเงินนะคะกว่า สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท โครงการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน อันนี้ก็ขอวงเงินไปกว่า สองล้านเจ็ดแสนบาท และโครงการที่จะเน้นเพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ ชื่อโครงการว่าเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี ขอวงเงินไปกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ถึงชื่อโครงการเหล่านี้จะไม่ได้ใหม่มากนัก แต่ก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าโครงการเหล่านี้จะผ่านการอนุมัติจากคอรอมอหรือเปล่า แต่ฝั่งนักวิเคราะห์ค่ะบอกว่าจริงๆแล้ววงเงิน สี่แสนล้านบาทนี้ควรจะเอาไปเน้นเรื่องการจ้างงานเป็นหลัก บอกว่าวงเงิน สี่แสนล้านบาทนี้ค่ะควรนำไปช่วยการจ้างงาน เอส เอ็ม อี เพิ่มเติม ยกตัวอย่างนะคะ เช่นมาตรการของฝั่งอังกฤษค่ะ โดยภาครัฐจะให้เงิน ซับซิไดซ์ หรือว่าให้เงินตรงไปยังบริษัท เพื่อให้บริษัทนั้นยังคงการจ้างงานไว้ไม่ต้องไล่ใครออก และต้องยอมรับว่า เอส เอ็ม อี เป็นกลุ่มที่จ้างงานหลักของประเทศไทย ซึ่งเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีนักวิเคราะห์ค่ายอื่นๆค่ะที่มองว่าวงเงินช่วยเหลือ สี่แสนล้านบาทนี้ไม่น่าจะช่วยเศรษฐกิจไทยได้ เพราะว่าเราเห็นการเบิกจ่ายเงินจากภาครัฐลงไปมากมายแล้ว ตั้งแต่งบ สามจุดสอง ล้านล้านบาทที่ผ่านมา แต่ก็ไม่เห็นการหมุนของเศรษฐกิจออกมาเลย ดังนั้นไม่ว่าจะใส่เงินเข้าไปเท่าไหร่ ปัญหามันคือจะทำให้คนมีความมั่นใจ และมีการใช้จ่ายออกมาสู่เศรษฐกิจได้อย่างไร หลังจากนี้ค่ะต้องจับตามองกันว่าตัวเลขเศรษฐกิจไทยไตรมาสสองปี หกสาม นี้จะเป็นยังไง เพราะว่าหลายฝ่ายนะมองว่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนี้ ตั้งแต่สภาพัฒน์นะคะมองว่าหลายฝ่ายค่ะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐอย่างสภาพัฒน์รวมไปถึงแบงก์ชาติ รวมถึงนักวิเคราะห์ทุกแห่งพูดไปในทางเดียวกันว่าอัตราการเติบโตเศรษฐกิจของไทยอย่าง GDP ในไตรมาสสองเนี่ยจะติดลบมากที่สุด เพราะว่าเป็นการติดลบมาจากทั้งการส่งออกการท่องเที่ยวแล้วก็การลงทุน แต่ทุกคนก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ถ้าไตรมาสสองนี้ GDP ต่ำที่สุดของปี ก็คาดว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะทยอยปรับตัวดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นปี หกสาม นี้เศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไง ถ้าเรามาดูคาดการณ์ของทางสภาพัฒน์ก็คาดการณ์ว่าปีนี้ GDP ค่ะจะติดลบ ห้าถึงลบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบงก์ชาติมองว่าจะติดลบถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นักวิเคราะห์ค่ายอื่นๆก็มองติดลบกันหมดไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้น และที่หนักที่สุดก็คงเป็นธนาคารกรุงไทยค่ะมองว่าปีนี้ถ้าเกิดมีการระบาดรอบสองขึ้นมา อาจจะส่งผลให้ GDP ไทยทั้งปี หกสาม ติดลบถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้รีวิวเศรษฐกิจไทยสั้นๆ ครึ่งปี หกสาม นี้เป็นยังไง ก็ตอบได้ว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า อาจไม่ใช่สาเหตุของปัญหาทั้งหมดค่ะ แต่สุดท้ายแล้วหลังวิกฤตนี้ถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาที่ต้นตอได้ วิกฤตครั้งหน้าเราก็อาจจะต้องเจอปัญหาแบบเดิมๆอีก